ทำนาข้าวเจอหอยเชอรี่กิน หอยเชอรี่ อันตรายแค่ไหน กำจัดยังไงวิธีง่ายๆและมันก็ง่ายๆที่สุดสำหรับผมแล้วนะครับ เราไปฟังกัน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกแตงโมทุกประเทศทุกท่าน พบกับผมครับแดนอีสานทำเกษตรอีกเช่นเคย วันนี้ครับผมก็เอา ความรู้แนวทางดีๆมาแชร์ให้เป็นกับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ทุกท่านนะครับที่ปลูกแตงโมก็ดีนะครับที่มีนาข้าวนะครับ หอยเชอรี่ ที่ฮือฮาเกรียวกราว นะครับ เมื่อหลายปีก่อนเนาะ เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีใช่ไหมครับคุณพ่อแม่นะครับ ที่ให้ดูตรงนี้ ดูมันไข่นะครับ ไข่ปุ๊บปุ๊บออกมาอย่างเงี้ยมันเกาะต้น แต่ในปีนี้ผมก็ไม่ค่อยเจอนะครับเพราะว่ามัน2 ปี 3 ปีมาเนี้ยมันไม่ค่อยเจอนะครับ และจะกำจัดง่ายๆนะครับก็จะใช้ตัว เดดมีนเมทาดีไฮนะครับ1 กิโล1ถุงเนี่ยเราหยอดเป็นจุดๆนะครับ หยอดไว้นาเรามันสี่เหลี่ยมใช่ไหมแล้วก็หยอดไว้สี่มุมอะ เลือกที่หยอดไว้ ถ้าเราสังเกตเห็นว่าต้นข้าวเรามีไข่หอยเชอรี่อย่างเงี้ย เราก็มาหาซื้อนะครับ เดดมีน นะครับ เอาไปหยอดไว้สี่มุมหยอดไว้เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดนะครับ แล้วมันก็จะมากินเองนะพ่อแม่ไม่เป็นพิษต่อปลานะครับไม่เป็นพิษต่ออะไรเลยนะครับแต่หอยจะตายนะครับพ่อแม่ เมื่อหลายปีก่อนก็ จะเจอเยอะอยู่ครับเมื่อก่อน <coughs> จะใช้แบบกากชานะครับแบบนี้อันนี้มันจะใช้ง่ายสะดวกกว่า ในการฆ่าหอยเชอรี่ตัวเดดมีนเลยนะครับง่ายๆเลยเดดมีน เอาไปหยอดตามมุมเป็นจุดๆไว้ครับไม่ต้องหยอดเยอะ เดี๋ยวมันจะเรียกมาเฮ้ยมากินเร็วมากินเร็วมันก็จะมากินแล้วมันก็จะตายครับพ่อแม่เนาะ บ้านผมทำนาครับผมจะพูดได้เนาะ แล้วตรงไหนยี่ห้อไหนมันดีผมก็จะเอามาแชร์เป็นความรู้นะครับ สนใจสินค้าก็สามารถแอดไปที่เพจ Facebook ของบริษัททีเกษตรได้ครับผม หอยเชอรี่ผมยังไม่เคยกินนะครับผมไม่กล้ากิน <laughs> แต่หอยอื่นกินครับผมหอยแมงภู่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็หอยจูบหอยแครงประมาณนี้เนาะ หอย อันนี้นะครับที่กิน <laughs> อย่าคิดเลยนะพ่อแม่เนาะ เอาเป็นความรู้ครับเดดมิน หยอดสี่มุม จึ๊บจึ๊บจึ๊บหยอดเลยครับพ่อแม่ หอยที่มันกัดต้นถั่วต้นแตงหอยที่มันอยู่ในสวนก็ใช้เดดมินครับเอาไปหยอดเป็นจุดๆไว้ นะครับ ใครที่ผูกตัวผูกแตงเนี่ยก็จะเจอปัญหาเรื่องหอย มากัดต้น เต็มผ้าคลุมเลยบางพื้นที่ที่มันมีความชื้น ของน้ำที่ดีอะความชื้นอะนะครับก็จะเจอปัญหาเรื่องหอยกัดต้น บางคนก็จะอาจมองไปว่าเป็นจิ้งหรีดก็ได้แต่หอยมันอยู่เต็มนะครับมันก็เลยกัดกินต้นเนาะ ต้นอ่อนชอบนะพ่อแม่ เดดมีน มันตอบโจทย์ได้แม่แค่ถือถุงอ่ะก็ไม่ต้องลำบากก็ไปหยอดเป็นจุดเลย มันจะมีกลิ่นหอมไหมนะแต่วิดมนะคุณพ่อแม่เนาะ เอามาเป็นความรู้ครับ แดนอีสานทำเกษตรได้ทุกพืชครับคุณพ่อแม่เนาะ อยู่กับที่เกษตรนะครับ สินค้าส่งเคอรี่ทั่วประเทศครับพ่อแม่ยุคนี้ก็ยุควิกฤตโควิดนะครับก็ไม่อยากให้ไปไหนมาไหนครับก็สามารถยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาโทรมาสั่งได้เลยนะครับ หรือ add ไปทางเพจของบริษัทเพื่อความสบายใจนะครับว่าในการสั่งสินค้าทางออนไลน์เนี่ยนะครับ อยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนก็พึงระวังตรงนี้ครับ ว่า อาจจะโดนหลอกโอนเงินอย่างนั้นอย่างนี้ไปแต่ครั้งที่ผมได้ยินมาจาก FC หลายคนที่เล่าให้ฟังนะครับผม ก็เราก็ส่งมาตลอดครับเปิดมา50 กว่าปีครับพ่อแม่เนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป เพจ Facebook ของบริษัททินชัยนะครับ หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับนาข้าวนะครับก็ได้อีกทาง ไลน์ก็ได้ครับ 0955399242 ครับ หรือจะโทรมาพูดคุยมามอยกับแดนอีสานทำเกษตรอยากจะรู้ปัญหาเทคนิคต่างๆขั้นตอนและวิธีการใช้ยาในการดูแลพืชทุกๆชนิด ก็โทรมาที่ 083-001-7200 หรือ add ไลน์ก็ได้ครับผม เห็นไหมครับมันไม่มีอะไรที่ยากเลยมันไม่มีอะไรซับซ้อนไม่มีอะไรที่น่องน่ากลัวคุณพ่อแม่ เพียงแค่เรารู้ว่า ยาฆ่าหอยเชอรี่มันต้องเป็นเดดมีนหยอดเอาเป็นจุดๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
มีปัญหาปรึกษาเทียนไทยเกษตร หาต้นเหตุถามไทยคลายกังวล ทั่วทั้งแคว้นแดนไทยทั่วทุกคน สิ้นกังวลเพราะเทียนชัยให้ปัญญา มีปัญหาปรึกษาเทียนไทยเกษตร หาต้นเหตุถามไทยคลายกังวล ทั่วทั้งแคว้นแดนไทยทั่วทุกคน สิ้นกังวลเพราะเทียนชัยให้ปัญญา